สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็ เลิกงานเพิ่งมาฮอดบ้านนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาอีก15นาทีก็เป็นทุ่มหนึ่งพอดีนะคะ เปรี้ยวก็ นี่เป็นมันฝรั่งจากสวนนะไหมคะท่านผู้ชมจากสวนเปรี้ยวเอง ไม่น้อยๆตุมุติมินะคะ มันฝรั่งสด สวยบ่ค่อยสวยหรอกค่ะเพราะว่าเปรี้ยวปลูกใส่ในกระถางเห็นไหมคะ มันนี่เปรี้ยวก็จะมาเฮ็ด อาหารให้พ่อบ้านเตรียมไว้มื้ออื่นนะคะสำหรับอาหารเที่ยงเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะท่านผู้ชม ก็จะเป็น ผักเนาะค่ะนี่ก็จะเป็นผักเป็นอหย่างหลากหลายอย่าง เดี๋ยว เปรี้ยวก็จะไปปอกเปลือกมันฝรั่งก่อนนะคะบ้านเปรี้ยวจะหกๆแน่นะคะเปรี้ยวให้กับข้าวหุงข้าวสุกแล้วค่ะ ชีวิตในต่างแดนค่ะท่านผู้ชมสะใภ้ต่างแดนจะเป็นแบบนี้ผู้หญิงไทยนะคะถ้ามาอยู่ในเมืองนอกต่อให้ทำอาหารเป็นหรือบ่เป็นเราต้องหัดนะคะ เพื่อที่จะเฮ็ดอาหารให้สามีเพราะว่าถ้าเราไปกินข้าวนอกบ้านดุๆในต่างประเทศ เนาะค่ะเนาะอย่างเช่นสวีเดนจังซี่นะคะ ค่าใช้จ่ายมันแพงนะคะก็เลยต้องเฮ็ดกินเองแล้วก็ บ่มีอาหารถูกๆแบบบ้านเราน่ะแหมค่ะ ย่างออกไปในซอยก็มีอาหารให้เราแล้วจังซี่นะคะอิหยังเราก็ต้องมาเฮ็ดเองนะคะ <coughs> มื้อเช้าเพิ่นตื่นมาตี 3เพิ่นก็เลยโอ้คือตื่นเช้าแท้น้อ บัดนี้ นอนบ่หลับแล้วคิดนำผ้าห่อมๆน่ะแหมค่ะมันต้องฟ้าวซักผ้าเปรี้ยวซักผ้าทิ้งไว้เมื่อคืนตอน ตั้งเครื่องซักผ้าไว้นะคะตอน5 ทุ่มเที่ยงคืนมันถูกนะคะ วันนี้ว่าสิลุกมาตากหลับเผลอหลับค่ะท่านผู้ชมตื่นอีกเดียวนึงตี 3เดี๋ยวก็เลยว่าโอ้ย เอาสิดีกว่าลุกดีกว่าก็เลยกลายเป็นลุกขึ้นมาประมาณตี 3:30นี่แหละค่ะ กลับมาหากินกาแฟให้ตัวเองสดชื่นเนาะค่ะเนาะแล้วก็ เปลี่ยนผ้าแล้วก็ซัก <coughs> เปลี่ยนเครื่องซักผ้าเนาะค่ะแล้วก็ซักใหม่ เนี่ยค่ะมันฝรั่งหัวน้อยๆเดี๋ยวเสียดายมันเอาไปต้มใส่กับข้าวให้พ่อบ้านกินมันก็อร่อยนะคะ แล้วก็เล่น ปอกหน่อยไหมคะ เพื่อก็เฮ็ดไปแล้วก็เว้าให้ท่านผู้ชมฟังเนาะค่ะเนาะว่า ชีวิตในต่างประเทศเป็นแบบใด นั่นแหละค่ะหลังจากที่เปียวตื่นมาแล้วเปียวก็ไปซักผ้าเปลี่ยนเครื่องเสร็จแล้วเนาะค่ะเนาะตากผ้า ในห้องใต้ดินเสร็จแล้วเปียวก็ซักอีกซักประมาณได้2เครื่องค่ะผ้าขนหนูเปียวก็ปั่นเวลาค่าไฟถูก มันต่างกันหลายค่ะท่านผู้ชม เปียวบ่ได้ซักผ้ามาอาทิตย์นึง เพราะว่าค่าไฟแพงแฮง แพงอยู่ขนาดใด 8 โครเนอร์นะแม่ค่ะท่านผู้ชม มันแพง ปกติแล้วมันก็สิอยู่ประมาณ กิโลวัตต์ก็สิอยู่ประมาณ 40 สตางค์ 50 สตางค์ ปีนี้มันขึ้นแฮงนะแม่ค่ะ อันค่าน้ำค่าไฟบ่แม่นถืก บ่เน้น เว้าถึงน้อยๆ น้อยๆ นี่รวมกันหลายสิ่งหลายอย่างมันแพงเด้ค่ะ แล้วก็เปรี้ยวกันกำลังเก็บเงินสิซื้อตู้เย็นใหม่นะคะ ตู้เย็นกับช่องแข็งใหม่ อันซื้อไปแล้วค่ะ ตอนหน้าร้อน แล้วบัดนี้ เขาขนส่งบ่ได้ มันมีปัญหาขนส่ง เนื่องจากว่าเกิด ก็รู้กันอยู่เนาะค่ะว่าต่างประเทศเกิดอิหยัง บ่อยากเว้า เพราะว่าช่องเปรี้ยวนะคะ ถ้าเว้าอิหยังเกี่ยวกับ แต่ละช่องจะบ่คือกันเนาะค่ะ บางช่องเขาห้ามให้พูดอันนั้นอันนี้ ช่องของเปรี้ยวจะมีปัญหา เวลาเปรี้ยวพูดอิหยังที่บ่ระวัง เพราะว่าช่องของเปรี้ยวเปิดเป็นบริษัทนะแม่ค่ะ เปรี้ยวบ่ได้เปิดแบบทั่วไปจั่งซี้นะคะ เปรี้ยวบ่ได้เปิดแบบเป็นส่วนตัว เปรี้ยวเปิดแบบเป็นบริษัทเสียภาษีให้ถูกต้องไปเลยจั่งซี้นะคะ เฮ็ดเป็นแบบบริษัทไปเลยนะคะ เปรี้ยวเฮ็ดยูทูบเนี่ย <laughs> เขาก็เลยแบบระมัดระวังแหน่ในการเว้าอิหยังซี้ เขาส่งมาบอกเปรี้ยวเรื่อย เที่ยหนึ่งเปรี้ยวถืกอัน เขาส่งมาจากอัน เขาเอิ้นว่าอิหยัง จากจังหวัดเลยอะค่ะ แบบส่งหมายเลขเข้าเบอร์มือถือเปรี้ยว บอกว่าหยุด หยุดเว้าเรื่องโลกได้แล้ว แบบตอนนั้นเนาะ เปรี้ยวเว้าเรื่องโลก เปรี้ยวก็เลยว่า เอ้า ตายแล้ว <laughs> ช่องอื่นผัดเว้าได้อยู่ในประเทศเดียวกัน แต่ช่องเปรี้ยวมีปัญหา เปรี้ยวก็เลย เออ บ่เป็นหยัง แฟนเปรี้ยวว่า เธอรู้เรื่องบ่ พูดมั่ว เปรี้ยวก็เลยเอาอันข้อความที่เขาส่งมาให้จาก myndigheter นะแม่ เพราะว่าถ้าคนเฮ็ดช่องเนาะค่ะ มันต้องยืนยันตัวตนด้วยบัตร ด้วยโทรศัพท์ แล้ว <coughs> เครื่องหนึ่งเนี่ย หรือว่าอีเมล อีเมลหนึ่งก็ที่ว่ามีได้สองอันช่องนะแม่ เปรี้ยวก็บ่แน่ใจ นั่นล่ะ <laughs> เปรี้ยวก็เลย โอ้ เนาะ การที่เฮ็ดช่องนี่ก็ดีอยู่อย่างหนึ่งนะคะ มันเฮ็ดให้เฮาแบบว่า เฮ็ดให้เฮาแบบรู้อิหยังมากอะนะคะ ที่เฮาแบบบ่เคยรู้ บ่เคยเห็น เฮาก็เริ่มรู้ เริ่มเรียนรู้ตัวเองอิหยังซี้นะคะ แล้วเปรี้ยวก็ ล่ะค่ะ <laughs> เปรี้ยวก็เก็บเงิน เดี๋ยวไปเว้าต่อ เดี๋ยวเปรี้ยวจะลืม เปรี้ยวก็เก็บเงินไว้เพื่อที่จะซื้อเครื่องอัน เอ้า เหี่ย <laughs> มันฝรั่งเปรี้ยวหล่นลงไปเลยค่ะ อันหัวน้อยๆ เปรี้ยวก็เอาเด้ค่ะ เปรี้ยวเสียดาย เฮาปลูกเองเนาะค่ะเนาะ เบิ่ง ตุมุติมิ <laughs> มันอร่อยนะแม่ค่ะ เปรี้ยวเสียดาย เปรี้ยวบ่อยากเอาทิ้ง เบิ่งดูล่ะค่ะ <laughs> ตั้งแต่อายุหลายขึ้นนะคะ รู้คุณค่าของเงิน แล้วก็มาอยู่ในต่างประเทศก็เรียนรู้ไปนะแม่ค่ะ แต่กี้ตอนเป็นวัยรุ่นก็จะมีแต่กินเที่ยวใช้เงินหมดแล้วก็จบจั่งซี้นะคะ พออยู่ไปอยู่มาเริ่มเปลี่ยนไปนะคะ อิหยังก็ต้องมีป้ายลดราคา เห็นบ่คะ 30% คืออิหยังก็ซ่ามนะคะ ถ้าเฮา ถ้าเรารู้จักวางแผนการใช้เงินเปรี้ยวว่ามันก็ เฮ็ดให้เราอันนี้น่ะแหมค่ะแต่ถ้าเปรี้ยวอั่นรู้จักความตั้งแต่กี้เปรี้ยวคิดว่าเปรี้ยวบ่ต้องลำบากหรอกค่ะ อันนี้ก็40กว่าแล้วเพิ่งคิดได้นะคะ <laughs> เปรี้ยวก็มาเม้ามอยให้ฟังนะคะเพราะว่า ก็อยากเฮ็ดเว้าให้ฟังนะคะ ว่ากิจวัตรประจำวันไปเฮ็ดอิหยังแหน่เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวก็จะ แกะเต้าหู้เนาะค่ะเนาะ ทอดแล้วก็เอาไปแกงเฮ็ดแกงเหลืองนั่นไหมคะท่านผู้ชม เพื่อเฮ็ดอันอาหารเปรี้ยวนี่บ่แม่นว่าเฮ็ดคือเมืองไทยทุกอย่างนะคะเฮาดัดแปลงเอานะแหมค่ะเพื่อแบบวัตถุดิบเฮามีอิหยังแหน่เฮาก็พยายามพลิกแพลงเอานะคะ อันนี้ก็น้ำพริกเนาะค่ะน้ำพริก แกงแดง อันนี้เต้าหู้เปรี้ยวจะเอาไปทอดก่อนนะคะ ทอดเต้าหู้เนาะค่ะ กระดาษทิชชู่ซับนะคะ แล้วก็เอาไปทอด เวลาเราทอดเราเอาไปใส่แกงมันอร่อยนะคะ นี่แหละค่ะท่านผู้ชม คือวิถีชีวิตในต่างแดนเนาะค่ะ การที่จะเป็นสะใภ้ ในต่างแดนสะใภ้ฝรั่งสะใภ้ แฟนต่างชาติเราต้องเฮ็ดกับข้าวเป็นค่ะ ต่อให้เราเฮ็ดบ่เป็นเราต้องหัดค่ะเปรี้ยวมาอยู่ใหม่ๆเปรี้ยวก็เฮ็ดบ่เป็นเราก็ต้องมาเฮ็ดนะคะหน้าที่ของเรา ส่วนกะทิเนาะค่ะ บางครั้งก็จะซื้อกะทิกล่องใหญ่มาจั่งซี้น่ะค่ะ เป็นกล่องสีน้ำตาลกับกล่องสีเหลืองแบบเหลืองนี่จะเข้มข้นแน่นะคะ กล่องใหญ่จะราคาถูกกว่า แต่ถ้าเรากินบ่หมดเฮ็ดจั่งใดย้านบ่ให้มันเสีย พวกเปรี้ยวก็จะเทใส่กับ อันนี้แหละค่ะ แล้วก็แช่ช่องแข็งไว้เป็นก้อนเป็นก้อนนะคะ แล้วก็มาเฮ็ด นี่แหละค่ะคือการถนอมอาหารไว้ถ้ากินนะคะ การใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดนก็เป็นอิหยังที่ประหยัดไปได้ นิดนึงนะคะก็ช่วยได้เยอะเลยนะคะ นี่แหละค่ะคือแม่บ้านต่างแดนแล้วก็ชีวิตในต่างแดน ของสาวไทยนะคะ ถ้า จะมาใช้ชีวิตในต่างแดนอันดับแรกเลยเราต้องเฮ็ดกับข้าวกับน้ำเป็นนะคะ อย่างน้อยๆก็ทอดไข่ต้มไข่เป็นเนาะค่ะ เพราะว่า อันเสน่ห์ปลายจวัก พ่อบ้านก็จะติดใจแล้วก็จะเฮ็ดให้แบบ คือบอกง่ายๆนะคะความมักความรักอะปีสองปีแรกมันก็จะหวานไปหมดนั่นล่ะหลังจากนั้นมา สิ่งหนึ่งที่จะยึดเหนี่ยวจิตใจก็คือความดี แล้วก็ฝีมือการทำอาหาร แล้วก็ดูแลใส่ใจกันและกันเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ <laughs> ติดตามช่องเปรี้ยวนะคะ เปรี้ยวก็บ่รู้จะลงอีหยังนะคะ เปรี้ยวก็มาเล่าสู่ฟังนะคะว่าแม่บ้านแม่เรือนในต่างประเทศเขาเฮ็ดกันจั่งใด เนี่ยล่ะค่ะ เปรี้ยวก็เฮ็ดทั้งงานนอกบ้าน แล้วก็มาเฮ็ดงานอยู่บ้าน เพื่อจะดูแลสามีนะคะ เปลี่ยนกันทำค่ะ บางครั้งก็สามีทำ เปรี้ยวก็ทำด้วย เปรี้ยวขอกราบขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งนะคะ เดี๋ยวเปรี้ยวไปทำอาหารให้พ่อบ้านก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ดูแลสุขภาพนะคะ บ๊ายบาย